แนะนำก่อนนะครับ ใครที่ซื้อโดรนมาแล้วก็ก่อนที่จะเอาโดรนไปขึ้นบินนะครับ ให้ลงทะเบียนกับกสทช แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนกับการบินพลเรือนก็คือ ซี เอ เอ ที นะครับ โดรนมีหลากหลายราคาให้เราเล่นแล้วไปลองเล่นกันนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโดรน DJI ตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยนะครับ กล่องเล็กกระทัดรัดนะครับ มันไม่มีอะไรเยอะในนี้ เพราะผมซื้อแพ็กเกจ หกพันหกร้อย นะครับผม ได้โดรนแล้วก็แบตเตอรี่มานะครับ แล้วก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็น spare part นิดหน่อยครับ ไม่ใช่ชุด combo นะครับ หมดแล้วครับทำไมถึงเลือก DJI นะครับผมหนึ่ง Ecosystem มันมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะ หลังจากที่ไปศึกษามาแล้ว แล้วก็ลองใช้ DJI Osmo Action ไฟว์ Pro นะครับ ซึ่งใช้แล้วมันมีความรู้สึกเฮ้ยมันมันตอบโจทย์เราหลาย ๆ อย่างนะครับผม แล้วก็ Ecosystem มันคือค่อนข้างเนียบเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้จะเป็นกล่องที่มีอุปกรณ์ spare part แล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ อันนี้เขาก็จะให้ใบพัดมานะครับ นี่ใบพัดอันที่สองครับ แล้วก็มีนี่ไงไขควงนะครับหนึ่งตัวเล็ก ๆ นะครับ ก็เหมาะเลย ยู เอส บี C นะครับ ยู เอส บี C ไป ยู เอส บี C นะครับ ปลาบปลื้มมากนะครับตัวนี้ เราจะมาแกะตัวนี้กัน อันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ เพราะผมต้องเอาไปขึ้นทะเบียนกับกสทช มันก็ต้องแกะเพื่อดู serial นะครับ หน้าตาน้องจะเป็นประมาณนี้นะครับ น้องเบามากนะครับ เบามากจริงๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมนะครับ ทีนี้ในตัวน้องนะครับ พอเราแกะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นตัวน้อง แล้วก็ในนี้ก็จะมีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ เดี๋ยวผมถอดแบตออกมาให้ดูก่อน นี่เลย นี่คือแบตเตอรี่ของน้อง DJI NEO นี่ถอดมาแล้วจะเป็นประมาณนี้ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้จริงๆ นี่ถอดถอดหน้าเลนส์นะครับ ถอดหน้าเลนส์ตรงนี้ออกก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ นี่ ภายในของมัน ด้านหลังนะครับ ส่วนเลนส์ของน้องบินทิวขึ้นทิวลงได้แค่นั้นนะครับผม มีแค่นี้จริง ๆ ก็ประมาณนี้ กล้องนะครับ ความชัดของน้องคืออยู่ที่ สี่ เค นะครับ สี่ เค ตัวนี้ก็บอกว่าพอไหมก็ถือว่าสนุก เอาเอาเอาไว้สำหรับถ่ายเล่นถ่ายสนุกนะครับ ไม่ได้ถ่ายงานนะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม มาดูสเปคโดยรวมของน้องนะครับ ตัวนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ความความเร็วนะครับ สูงสุดคือ หก เมตรต่อวินาที แล้วก็ในโหมดสปอร์ตก็ แปด เมตรต่อวินาทีนะครับ manual mode นะครับก็ สิบหก เมตรต่อวินาที เพดานสูงสุดในการบินก็คือ สองพัน เมตร โอ้ สุดยอดมากนะครับ สองพัน เมตร แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ต้องไปศึกษากฎระเบียบของกสทช แล้วก็การบินพลเรือนก่อนขึ้นบินนะ ต้านลมได้ แปด เมตรต่อวินาทีนะครับ ระดับ สี่ หน่วยความจำในเครื่องอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง กิกะไบต์นะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม อ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม รวมแบตเตอรี่นะ รวมแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม ตัวนี้นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ของกล้องอยู่ที่ หนึ่งต่อสอง นิ้วนะครับ แล้วก็เลนส์นะครับ เลนส์ของน้อง อ่ะ พูดเรื่องเลนส์แล้วเมื่อกี้ พูดเรื่องเลนส์ เลนส์ของน้องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศานะครับ เอฟ โอ วี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศา โอเค เอฟ สองจุดแปด นะครับ เอฟ สองจุดแปด โอ้ ได้เยอะมากความละเอียดภาพถ่ายนะครับ ถ้าใช้เป็นภาพถ่ายโหมดภาพถ่ายก็ สิบสอง เมกะไบต์ สิบสอง เมกะพิกเซล โทษทีครับ สิบสอง เมกะพิกเซล นะ ความละเอียดวิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec นะครับ Full เอช ดี ก็มีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี นะครับ โอ้ ได้อยู่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per sec ห้าสิบ เฟรม per sec หรือ สามสิบ เฟรม per sec นะครับ ระบบกันสั่นก็มีนะครับ ระบบกันสั่น Lock Steady Horizon Balance แล้วก็ Stabilize Disable เอ่อ Geo Flow Support เออได้อยู่ได้อยู่ ส่วนของเราใช้ผ่านมือถือก็บินไม่ได้ไกลมากนะ ทุกคนต้องฝากเตือนกันด้วย เดี๋ยวระยะทางกลับมาไม่ ไม่ถึงนะ โอเค ระยะเวลาในการ ใช้บินนะครับต่อหนึ่งแบตเตอรี่นะ อยู่ที่ สิบแปด นาที นะ ถ้าถอดถอดถ้าถอดกาบตัวนี้ออกด้วยเออสิบแปด นาที แล้วก็ สิบเจ็ด นาทีในการบินร่วมกับตัวนี้ก็หนึ่งนาทีเพิ่มขึ้น โอ้อย่าถอดเลยเถอะถ้างั้น การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยตรงก็คือโดยตรงนี้คือผ่านจากเครื่องนะครับ ผ่านจากตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ ห้าสิบ นาทีในการชาร์จให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ถ้าชาร์จจาก hub ก็ สาม ก้อนนะครับ มัน สาม ก้อนนะ